สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของ Digital Mixer นะครับ DiGiCo S Series ไม่ว่าจะเป็น DiGiCo S ยี่สิบเอ็ด หรือว่า DiGiCo S สามสิบเอ็ด ก็ตามนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในส่วนของเรื่องการตั้งค่าปุ่ม Solo ให้เป็น Select Channel ครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ ก็จะต้องแจ้งก่อนว่า DiGiCo S Series ครับจะใช้วิธีการ Select หรือเลือกช่องสัญญาณนั้นๆ โดยวิธีการแตะไปยังหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ในส่วนล่างของ Input Channel นั้นๆนะครับ ปุ่มสามเหลี่ยมที่กดลงไปแล้วเป็นสีเขียวนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับปุ่ม Mute ตรงนั้นจริงๆแล้วเป็นปุ่ม Solo นะครับ ไม่ใช่ปุ่ม Select ในบางครั้งนะครับ ในงานบางประเภทนะครับ ถ้าเราไม่มีการต่อ Solo Bus นะครับ ออกไปยังลำโพง จะถามว่าเราสามารถใช้ปุ่ม Solo เพื่อ Select Channel ได้ไหม ก็ตอบว่าได้นะครับ วิธีการตั้งค่าก็ง่ายมากๆเลย ก็ให้ไปที่เมนูครับ แล้วก็ไปที่ Preference ครับ กดเข้าไปที่ Solo Preference ครับ แล้วก็ไปติ๊กถูกนะครับ ในส่วนของ Solo Select Channel นะครับ หากกด Solo นะครับ ก็จะเป็นการ Select Channel ไปด้วยแล้วครับ